Morning ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนะ เข้าสู่ไลฟ์สดนะคะ ขนมไทยวันนี้รวย มาละมาละทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย ใครเข้ามาแล้วเม้นให้หน่อย เคาะให้หน่อยว่า รวยนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไอติมจะมาบอกนะคะ ว่าเลขเนี่ย เอาที่แบบว่า จึ้งๆไปเลยนะคะ งวดเนี้ยไอติมกลับมาคืออยากจะมาบอกว่า ยังไงเนี่ยนะคะพาทุกคนปังแน่นอน <laughs> สวัสดีด้วยนะคะ สวัสดี40คนดูนะคะเดี๋ยวทุกคนค่ะช่วยกันแบบว่ากดแชร์ให้ไอติมสักนิดหนึ่งสักแมตช์หนึ่งได้ไหม สวัสดีค่ะ รวยค่ะ คุณศศิวิมลคุณศิวิมล นะคะ นี่ ใครเข้ามาแล้วใครเข้ามาแล้วบ้างเอ่ยสวัสดีคุณพี่ประยูนสวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะบอกให้ว่าคนที่งบน้อยคืออะไร งบน้อยนะ งบน้อยของไอติมนะคืออะไร นะคะ นะคะ โอเค เขียนตรงนี้แหละ งบน้อยงบน้อย งบน้อยของเราคืออะไร วันนี้เฮงๆปังๆนะคะทุกคนอยากได้สัก1,000 ไลค์จังเลยอ่ะ สวัสดีแม่สีตางบัวทองด้วยค่ะ เลิศนะฮะ เข้ามาดูไลฟ์สดนะแม่สีตางนะสบายดีนะคะอยู่ภูเก็ตภูใจนะฮะภูเก็ตภูใจสบายดีนะคุณแม่นะฮะ โอเคเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวไลฟ์สดเนี้ยเดี๋ยวไอติมจะสรุปให้เลยว่าเลขที่ไอติมให้เนี่ยคือเลขอะไรแล้วเลขอะไรที่สำหรับคนงบน้อยนะคะขอคนเพิ่มเพื่อนก่อนนะฮะ โอเคค่ะคุณแม่นะคะขอบคุณมากๆคุณแม่สีตางนะคะบอกว่ามาจากไอติมสักนิดนึงนะคะเชียร์ให้สักนิดนึง <laughs> เชียร์ให้ก่อนนะคะไลฟ์สดแล้วก็จะต้องมานั่งแบบ บล็อกมิจฉาชีพนะงงมากเลยมิจฉาชีพมาวางลิงก์อีกแล้ว นะคะ มิจฉาโอเคบล็อกแล้วนะ อ่ะ พร้อมพร้อมพร้อมทุกคนพร้อมนะคะไอติมเนี่ยยังคงคาที่เลขหนึ่ง เจาะไปที่เลขหนึ่งนะคะใครที่สายวิ่งวิ่งหนึ่งเลย ใครที่สายวิ่งวิ่งหนึ่งนะฮะ ใครที่สายวิ่งก็คือวิ่งหนึ่งไปเลย อุ้ยวางรัวมากเลยอะ แป๊บหนึ่งนะ มันบล็อกยังไงอะบล็อกหรือยัง บล็อกแล้วเนาะ บล็อกเลยเนาะ บล็อกเลยเนาะโอเคบล็อกละโอเคนะคะ อุ้ยทำไมแบบมิจฉาชีพมาวางรัวจังเลยอ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทุกคนต้องใจเย็นๆนะคะ <laughs> พี่มิตรนะคะโอเคพี่มิตรบล็อกแล้วเนาะ หนึ่ง ขนมไทยวันที่1 เดือน 7 ปี 68นะคะ เลิศเวอร์แม่สิตางนะคะแม่สิตางนะคะเราก็สลับกันเป็น FC ไปเนาะคุณแม่เนาะ <laughs> นะคะแต่ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่สิตางนะคะตอนนี้ดูสดใสขึ้นมากไปแบบไพมันที่ภูเก็ตนะคะ แต่งชุดไทยไปลวดลายเป็นโอ้ยขึ้นฟีดข่าวหน้าหนึ่งแม่สิตางกลับมาแล้ววสันนะคะเลิศว่ะ นะคะ แม่สิตางกลับมาแล้วยืนหนึ่ง นะคะ ไม่ตุยอย่างนี้นะคะคุณแม่สิตางนะคะโอเคเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะมา ลุยโคลนกันนะคุณแม่เนาะ เลขหนึ่งค่ะไอติมเคาะไปที่เลขหนึ่ง ยังไงวันนี้มี1,000,000%จะให้ตีลังกาพูดก็ได้ จะให้ยังไงก็ได้ นะคะจะให้ว่ายน้ำข้ามโขงก็ได้ ยังไงมันมีแน่นอนอยู่แล้ววันนี้ใคร ที่สายรูดสายวิ่งนะคะวิ่งหนึ่งไปเลย นะฮะจัดหนึ่งไปเลยแต่ว่าหนึ่งอีกหนึ่งตัวที่สำหรับใครที่ซื้อไม่ได้นะ สำหรับใครที่ซื้อไม่ได้ สำหรับเลขที่ไอติมเคยให้มาที่ผ่านมามันจะมีตัวสำรองอยู่นะคะ124เนาะคุณแม่เนาะนะคะ เดี๋ยวไอติมจะให้นะคะ ตัวที่ไอติมให้มาก่อนหน้านี้แล้วก็คือ15 16 19วันนี้อยากจะมาตั้งใจอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาอัดตัวนี้กันสำหรับคนที่งบน้อย สำหรับคนที่หาซื้อ15 16 19ไม่ได้แล้วนะคะพร้อมไม่พร้อมถ้าพร้อมพิมพ์ว่าพร้อมมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะ พิมพ์ว่าพร้อมมา15 16 19หลายๆคนนอนไม่หลับหลายๆคนคือแบบว่าคือถ้าคืนวันที่30 31เนี่ยจะนอนไม่ค่อยหลับกัน <laughs> นะคะเช้าวันนี้ก็คงจะตื่นแต่เช้ามาเพื่อที่จะแบบ มีกระดาษสักใบหนึ่งกับปากกาเพื่อที่จะมาจดมาจื่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะ จัดจั่วจ้าดกันนะคะอุ้ยหลายๆคนก็ เตรียมตัวกันมากเลยแต่ว่างวดนี้หนึ่งดังมากเดี๋ยวไอติมจะให้ดูว่าไอติมซื้อเลขอะไรไว้นะคะ ซื้อเลขนี้ไว้ค่ะ ไปหาซื้อได้แค่นี้ ไปหาซื้อได้แค่นี้ค่ะ นะคะ951ไม่มีแล้วเพราะว่า ไปแล้วไปหมดแล้วนี่ ไอติมซื้อได้เท่านี้ นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะให้เนี่ย เป็นตัวนี้ เข้าก่อนได้ไหมมีใครเข้าหรือยัง สายด่วนของไอติม หนึ่งยังไงก็มี สายด่วนของไอติม115จัดไป115จัดไปแต่ไอติมจะให้อีกตัวหนึ่งก็คือ114ซื้อ114ไว้ด้วย นะคะ14ซื้อไว้ด้วย <laughs> วันนี้ไอติมสาววุ่นวายนะคะบ่ายตื่นเต้นนะเย็นรับทรัพย์สิเย็นรับทรัพย์เลิศนะ14สำหรับคนที่ไปหาซื้อ15 16 19ไม่ได้ไปซื้อ14ให้ไว วันนี้ตั้งใจจะมาบอกเลขนี้เลยค่ะและเลขนี้ไอติมจะอุบไว้เพื่อจะมาบอกในไลฟ์สดนี้ นะคะ ทุกคนแคปหน้าจอ แคปหน้าจอค่ะ <coughs> หนอในกลุ่มมาเลิศมาก ในกลุ่มมาจริงๆในด้อมมา ในด้อมคือเลิศมากลิงก์ด้านล่าง ใครเข้าแล้วบ้างใครเข้าแล้วบ้างกดหนึ่งมา ใครเข้าแล้วบ้างกดหนึ่งมาเลย ใครเข้าแล้วบ้าง อ่ะแคปหน้าจอนะจ๊ะ ด้อมน้องติมค่ะ ด้อมน้องติม280 คนดู อีกประมาณ50คนจะให้เข้าในไลฟ์สดนี้270คนดูใครเข้าตอนนี้เข้าเลยค่ะนะคะใครไม่เข้าก็คือในกลุ่มก็คือปิดละนะคะในรอบถัดไปก็คือ จ่ายเงินนะคะเข้ากลุ่มตอนนี้ไอติมให้เข้ากลุ่มฟรีทุกคนแคปหน้าจอสำหรับรัฐบาลไทย นะคะสำหรับรัฐบาลไทยแคปหน้าจอค่ะแล้วก็ทักไปหาเขาคลิกลิงก์ด้านล่างด่วนด่วนด่วน เข้ากลุ่มทักไปบอกน้องแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มด่วนด่วนด่วน อัด14แคปหน้าจอ ยังไงติดหนึ่ง ติดหนึ่งค่ะ ยังไงติดหนึ่งวันนี้มีหนึ่งแน่นอน เอาหูเป็นประกันได้เลยค่ะ ฉันเอาหูเป็นประกันได้เลยค่ะนะฮะ ฉันจะปาดหูเลยค่ะถ้าหนึ่งไม่มีฉันจะปาดหูเลย <laughs> นะฮะถ้าหนึ่งไม่มีวันนี้ฉันจะปาดหูเลยค่ะฉันจะมีดโกนนี่มาปาดหูเลยค่ะ เป็นวันที่เราจะเริ่มต้นใหม่นะคะ คิดไว้ก่อนว่าเราจะต้องเริ่มต้นใหม่ชีวิตเราจะต้องดีขึ้นนะคะอะไรๆสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นนะคะต้อนรับเดือนใหม่ต้อนรับวันแรกของเดือนต้อนรับครึ่งปีหลังสิ่งดีๆมันกำลังจะไหลเข้ามาแล้วมันจะไหลเข้ามาในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องคิดแบบนี้นะคะอ่ะทุกคน เฮงๆปังๆกันนะคะเจอกันช่วง 4 โมงเย็นแล้วกันนะคะทุกคนไปแล้วสวัสดีค่ะ